สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับเทอม 2 นี้เราเดินทางมาถึงบทที่ 6 กันแล้วนะคะ ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูหยิมนะคะจะมาสอนเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ก่อนที่เราจะไปที่เรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะครูหยิมขอทบทวนนะคะขอทบทวนในเรื่องของชนิดของมุมก่อนจำได้ไหมเอ่ยว่ามุมเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ มุมนะคะประกอบไปด้วยทั้งหมด 5 ชนิดดังนี้นะคะ ชนิดแรกคือมุมตรงนะคะ มุมตรงมีลักษณะเป็นเส้นตรง มีขนาด 180 องศานะคะ ก่อนอื่นก่อนที่มันจะเป็นมุมได้จะต้องเกิดจากการลากเส้นเชื่อมทั้งหมด 3 จุดนะคะ และถ้าลากเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เส้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ คุณครูวาดทับนะคะ เป็นเส้นที่บอกขนาดของมุมนะคะ หรือเรียกเป็นองศา โดยปกติแล้วก็จะมีการเขียนตัวเลขกำกับไว้แบบนี้ ถ้าเขาเขียนไว้ว่า 180 องศา แสดงว่าเป็นมุมตรงนะคะ ต่อไป ชนิดที่ 2 คือมุมฉาก มุมฉาก เป็นครึ่งหนึ่งของมุมตรงหรือ 90 องศานั่นเองค่ะ ถ้าคุณครูขอแบ่งที่มุมตรงนะคะ แบ่งแบบตั้งฉากแบบนี้ เห็นไหมคะว่าจะถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งที่เท่ากันนะคะ แบบนี้ หรือถ้าเขียนเป็นขนาดของมุมคือ 180 องศา หาร 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 90 องศานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นมุมฉากเนาะ ต่อไปชนิดที่ 3 ค่ะ คือมุมแหลม มุมแหลมมีขนาดน้อยกว่ามุมฉาก ก็คือน้อยกว่า 90 องศานั่นเองค่ะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะคะ ถ้ามันเห็นได้ชัดนะก็จะง่ายแบบนี้ก็คือเราจะเห็นเลยว่ามันน้อยกว่าตั้งฉาก ถ้าคุณครูวาดเส้นที่ตั้งฉากขึ้นแบบนี้นะคะ วาดทับแบบนี้ มันก็จะเป็นมุมฉาก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ นะคะ ขนาดของมุมของเรามีขนาดน้อยกว่า 90 องศา มันก็จะเป็นมุมแหลม หรือถ้ามีการเขียนกำกับไว้ก็คือตั้งแต่มุมที่ 89 องศานะคะ ตั้งแต่ 1 องศาถึง 89 องศาจะเป็นมุมแหลม ต่อไปชนิดที่ 4 คือมุมป้าน มุมป้านนะคะ มีขนาดมากกว่ามุมฉาก ก็คือมากกว่า 90 องศา แต่ไม่เกิน 180 องศา ถ้าเขียนเป็นขนาดของมุมคือมากกว่า 90 ก็คือ 91 องศา ถูกไหมคะ ไปจนถึง 179 องศา เห็นไหมคะ เขาบอกว่าไม่ถึง 180 องศา เพราะถ้าเป็น 180 องศาจะกลายเป็นมุมตรง อันนี้คือลักษณะของมุมป้าน ต่อไป มุมกลับนะคะ มุมกลับเนี่ยจะต้องสังเกตดีๆเลยว่าเส้นนะคะ เส้นของ เส้นที่บอกขนาดของมุมอยู่ฝั่งไหน ถ้าเขาวาดมาแค่ มุมแบบนี้ไม่มีการเขียนบอกว่าเขาต้องการให้เราวัดฝั่งนี้นะคะ หรือ เขาต้องการให้เราวัดฝั่งนี้กันแน่นะคะ จากรูปเห็นไหมคะ เส้นสีเหลืองตรงนี้เห็นไหมคะ เขาให้เราวัดฝั่งนี้ เราก็ต้องวัดฝั่งนี้ จากภาพนะคะ เราดูได้ตาเปล่าเราก็จะรู้เลยว่ามันเป็นมุมกลับนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นมุมแหลม นะคะ เขาบอกว่ามากกว่า 180 องศาก็ตั้งแต่ 181 องศานะคะ ไปจนถึง 359 องศา เพราะเขาบอกว่าไม่ถึง 360 องศา เห็นไหมคะ เขาบอกว่าไม่ถึง 360 องศา ตรงนี้นะคะ เพราะถ้าเป็น 360 องศา เห็นไหมคะ ถ้ามันวนครบไปจนถึง 360 องศาปุ๊บ มันจะกลายเป็นวงกลมทันทีเนาะ ต่อไปหัวข้อที่ 2 ค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิดที่อยู่บนระนาบ มีด้าน 3 ด้าน มีมุม 3 มุมนะคะ การกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะนิยมใช้ตัว อักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หรือพยัญชนะไทยที่จุดยอดมุม แล้วเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยม โดยอาจจะเริ่มที่จุดใดจุดหนึ่ง แล้ววนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้เนาะ และสัญลักษณ์ที่ใช้แทนคำว่ารูปสามเหลี่ยม เขาจะใช้รูปตรงนี้ค่ะ แทนคำว่ารูปสามเหลี่ยม อาทิเช่น มาดูตัวอย่างค่ะ สามเหลี่ยมนี้เห็นไหมคะ มีจุดยอดมุมทั้งหมด 3 จุดคือ A B และ C นะคะ เป็นสามเหลี่ยมปิด ประกอบไปด้วยด้าน 3 ด้าน มุม 3 มุมนะคะ เราอาจเรียกรูปสามเหลี่ยม ABC นี้โดยการเขียนสัญลักษณ์ว่าสัญลักษณ์สามเหลี่ยม แล้วก็ตามด้วย ABC นะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่ 2 มีจุดยอดมุมนะคะ อยู่ที่จุดก ข ค นะคะ มีด้านทั้งหมด 3 ด้านนะคะ มีด้าน 3 ด้าน มีมุม 3 มุม การเรียก ชื่อนะคะ ชื่อของมันคือรูปสามเหลี่ยมกขค หรือถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือสามเหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยกขค จริงๆการอ่านนะคะ เราจะอ่าน ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น สามเหลี่ยม ABC ถ้าคุณครูอ่านจากจุด A นะคะ คุณครูจะอ่านมา C A ไป C ไป B นะคะ ก็จะอ่านเป็น A C B ก็ได้ หรือถ้าครูเริ่มจาก B นะคะ จะเป็น B มา A มา C อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ต้องเรียงกัน ต่อไปหัวข้อที่ 3 ค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมกันแล้วนะคะ สามารถจำแนกได้ 2 แบบ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือการพิจารณาที่ขนาดของมุมนะคะ ขนาดของมุมคือ ที่อยู่ข้างในตรงนี้นะคะเนี่ยขนาดของมุม ขนาดของมุมเราจะวัดเป็นองศาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมีไม้โปรเจคเตอร์ไม้ครึ่งวงกลม หรือเครื่องมืออื่นๆที่สามารถวัด มุมของสามเหลี่ยมได้นะคะ อย่างเช่น ข้อแรกนะคะ ข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ คำว่ามุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เราอาจจะใช้ไม้ครึ่งวงกลมในการวัด ถ้าเราวัดออกมาตรงนี้ได้ 60 องศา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 คือน้อยกว่า 90 ถูกไหมคะ ตามที่เราเรียนมาในหัวข้อที่ 1 น้อยกว่า 90 องศาจะเป็นมุมแหลม ทุกมุมเป็นมุมแหลม เราเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ ต่อไปชนิดที่ 2 คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ คุณสมบัติของมันคือจะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก หรือถ้าบางข้อเขาจะให้สัญลักษณ์แบบนี้มาเลยค่ะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงมุมตรงนี้ หมายความว่ามันเป็นมุมฉาก ให้เราเข้าใจเลยว่ามันคือมุมฉาก และมีขนาดเท่ากับ 90 องศานะคะ ถ้ามีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาเราก็สามารถใช้ ไม้โปรเจคเตอร์หรือไม้ครึ่งวงกลมในการวัดขนาดของมันก็ได้นะคะ ต่อไปชนิดที่ 3 คือรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน สามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ จะมี คุณลักษณะก็คือ มีลักษณะก็คือมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมป้านนะคะ มุมป้านก็คือตั้งแต่กี่องศาขึ้นไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เรียนในหัวข้อที่ 1 ก็คือตั้งแต่ มากกว่า 90 องศา ก็คือตั้งแต่ 91 องศาขึ้นไป ถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็นมุมป้านทันที หรือถ้ามองด้วยตาเปล่าเห็นไหมคะ มุมนี้มันกลางเยอะมาก ขอแค่มีมุมนี้ มุมนี้มันจะเป็น 40 จะเป็น 30 เป็น 110 อ่ะ สองมุมนี้เป็นมุมแหลมก็จริง แต่ว่ามุมนี้เป็นมุมป้าน แค่นี้ก็สามารถสรุปได้แล้วว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ ต่อไปหัวข้อที่ 4 ค่ะ การจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยการดูขนาดของด้านนะคะ การดูขนาดของด้านจะต่างกันนะ เมื่อสักครู่เราพิจารณาที่มุมคือข้างใน แต่ตอนนี้เราจะพิจารณาข้างนอกก็คือที่ด้าน 3 ด้านอย่างนี้นะคะ มาดูชนิดแรกค่ะ ชนิดแรกรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าง่ายค่ะ ถ้าเรา วัดขนาดของมันและด้านนี้ยาว ด้านนี้ยาว 9 9 9 มีความยาวทุกด้านยาวเท่ากัน เห็นไหมคะ ทุกด้านยาวเท่ากัน ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า หรือถ้าเขาไม่ได้วัดแต่เขาให้สัญลักษณ์มา เห็นไหมคะ เขาให้สัญลักษณ์มาด้านนี้ 3 ขีด 3 ขีด 3 ขีด การขีดเท่ากันหมายความว่าเขาต้องการบอกเราว่าด้านนั้นมันมีขนาดเท่ากัน และมันเท่ากันทั้ง 3 ด้านเลย แสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า หรือจากรูปนี้ก็จะมี 2 ขีด 2 ขีด 2 ขีดเท่ากัน แสดงว่าทั้ง 3 ด้านยาวเท่ากัน ก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าเขาไม่ได้ให้สัญลักษณ์มาเราก็แค่วัด ถ้าวัดฝั่งนี้ได้ 5 5 5 ยาวเท่ากันทุกด้าน เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ต่อไปสามเหลี่ยมชนิดที่2นะคะ โดยการพิจารณาจากด้านก็คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือจะมีด้านที่ยาวเท่ากัน2ด้าน เห็นไหมคะ1ขีด1ขีด แสดงว่า2ด้านนี้ยาวเท่ากัน และยาวเท่ากันแค่2ด้าน ส่วนด้านนี้คุณครูขีดให้2ขีดแล้วกัน ยาวไม่เท่าคนอื่นเขา แสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ อย่างรูปที่2นี้นะคะ รูปที่2ก็จะมีทั้งหมด3ขีด3ขีด และมีแค่2ด้าน อีกด้านหนึ่งนะคะ ครูให้อาจจะมีแค่ มี4ขีดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้เขียนมา ก็หมายความว่ามันไม่เท่ากัน แสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ต่อไปชนิดที่3คือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า จะมีลักษณะก็คือแต่ละด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากันเลย เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะดูที่สัญลักษณ์มีการเขียนสัญลักษณ์ขีดไว้ไหมคะ ไม่มีการขีดอะไรไว้เหมือนข้อ1เนี่ย เหมือนข้อ1ตรงนี้ไม่มีการขีดไว้เลยว่าด้านไหนเท่ากัน ก็แสดงว่าไม่มีด้านที่เท่ากัน หรือถ้าเราไม่เชื่อเราจะวัดดูก็ได้สมมติเราวัดได้5 4 3 ไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลย แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ทบทวนกันก่อนนะ คุณถ้า ข้อ3ถ้าพิจารณาที่ขนาดของมุมนะคะจะมีอยู่3ชื่อเห็นไหมคะมุมแหลมมุมฉากมุมป้าน แต่ถ้าพิจารณาที่ด้านมันก็จะขึ้นต้นด้วยด้านค่ะสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเวลาทำแบบฝึกหัดนะคะให้อ่านดีๆว่าเขาให้พิจารณาจากอะไรถ้าให้พิจารณาที่ขนาดของมุมหนูจะไปตอบว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันคนละเรื่องเขาถามที่มุมหนูก็ต้องตอบเป็นชื่อของมุมซึ่งถ้าดูที่มุมก็จะมีแค่3ชื่อนะคะก็คือมีมุม แหลม สามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมป้าน และสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้าเขาให้พิจารณาที่ด้านก็จะมีอยู่แค่ 3 ชื่อก็คือ สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า และสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ให้อ่านดีๆ ใบงานที่คุณครูให้ไปคือ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ได้ให้เขียนในสมุดนะทำในแบบฝึกหัดหน้า 5 ถึง 7 และคุณครูได้มีการเขียนอธิบายไว้แล้วว่า แต่ละหน้านะคะ ให้ทำอย่างไร ให้ศึกษาจากใบกิจกรรมที่ครูให้ไปนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ สู้ๆค่ะ